วันนี้เราพามาแนะนำน้ำปรุงสำเร็จรูปส้มตำกันนะคะ มีตำไทยตำลาวแล้วก็ตำโคราชนะคะ แล้วเราจะมาสอนวิธีทำนะคะ ก่อนอื่นเราใส่พริกแดงนะคะพริกแดงกับพริกสวนผสมกันได้เลยนะคะพริกขี้หนูสวน กับพริกแดง นี่นะคะ ใส่ลงครกลงไป แล้วก็กระเทียม2 กีบนะคะ ชูรสพอประมาณ แล้วก็ตำพริกให้แตกพอประมาณนะคะไม่ต้องแตกละเอียดมากเท่าไหร่ถ้าพริกละเอียดมากมันก็จะเผ็ดนะคะเราก็แตกพอประมาณ แล้วใส่มะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงที่ร้านก็ใส่นะคะประเภทพวกตำลาวตำปูปลาร้าตำผสมอะไรเงี้ยจะใส่มะเขือพวงอันนี้เป็นมะเขือเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ใส่สีดาไปด้วย2ลูกเพื่อจะให้สีมันสวยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่มะนาวนะคะ มะนาวเนี่ยถ้าตำโคราชเราจะใส่ชิ้นหนึ่งกับอีกหนึ่งเสี้ยวนะคะ คือนิดเดียวรสชาติจะออกมาเปรี้ยวหวานพอดี เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปรุงของเรานะคะเราโขลกมะเขือแตกพอประมาณแล้วเราก็จะใส่น้ำปรุงตำโคราชนะคะ อันนี้คือน้ำปรุงตำโคราชนะคะนี่1ขวดนี้จะได้ประมาณ 5-6 ครกนะคะ ใส่1ทัพพีได้เลยนะคะ1ทัพพีเต็มๆเลยได้เลยค่ะ นี่เราก็จะโขลกไปอีกพอประมาณแต่ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะเอาแค่แตกๆก็พอ หลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ อันนี้ใส่กุ้งกับใส่ถั่วก่อนนะคะถ้าตำโคราชต้องใส่ถั่วใส่กุ้ง เส้นนี้ประมาณ 90-100 กรัมนะคะ ใส่เส้น นี่นะคะ 90-100 กรัม แล้วก็ใส่ปูตัวหนึ่งถึง2ตัวก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องโขลกแรงนะคะโขลกเบาๆแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่ค่ะน้ำตำลาวของเราตำลาวตำไทยตำโคราช โอเคค่ะ